อุ๊ยอุ๊ยมีความเคลื่อนไหวที่ตึกดำค่ะ อยู่ๆก็มีการรายงานข่าวว่าพบกับคุณพัคโบกอมไปอยู่แถวนั้น แต่ก็ไม่ได้เข้าตึกใหญ่นะคะ ตามเนื้อข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเข้าไปจับมือกับ The Black Label ซึ่งก็เป็นตึกเล็กที่อยู่ข้างๆตึกใหญ่ของ วาย จี นั่นแหละค่ะ แต่เอ๊ะเนี่ยเข้าไปทำไมอะไรกันยังไงนะคะ หลายคนเนี่ยชักสงสัยกันแล้วค่ะ เอ๊ะหรือว่าจะไปถ่ายงานอะไรกับน้องลิซ่าหรือเปล่า ในฐานะที่เขาก็เป็น brand ambassador ให้กับทาง Celine เหมือนกัน ในเดือนหน้าเนี่ยทาง Celine ก็จะมีการจัดงานแฟชั่นโชว์ที่ปารีสอีกด้วยใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีการไปแบบว่าถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารเพื่อเข้ามาช่วยกันเสริมทัพโปรโมทงานนี้ก็อาจจะเป็นได้อ่ะก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็มีบางคนบอกว่าเอ๊ะหรือว่าจะไปออกเพลง <laughs> ไปออกซิงเกิลอะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆก็ยังไม่มีใครทราบนะว่าไปทำไมค่ะ แต่ว่ามีการรายงานข่าวในวันนี้นะคะ ว่าพบกับคุณพัคโบกอมค่ะที่ตึก The Black Label มาด้วยค่ะคุณผู้ชม ก็ลองมาเดาดูเล่นๆกันไปก่อนนะว่าเจ้าตัวเขาไปทำอะไรที่นั่นนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆค่ะ อันนี้เป็นข่าวมาให้ร่วมกันแสดงความยินดีกับสาวๆ Blackpink นะคะ เพราะว่าพวกเธอค่ะชนะได้รางวัลกันอีกแล้วค่ะ จากการประกาศรางวัล The Pop Hub Award ของโปแลนด์ โดย Blackpink ค่ะคว้ามาถึง สอง รางวัลนะ ทั้งแบบเดี่ยวแล้วก็แบบวงค่ะ รางวัลแรกนะคะก็คือรางวัลของน้องลิซ่าค่ะ กับเพลงละลิสาของเธอ ได้รับรางวัลนะคะ Favorite K-pop Video มาครอบครอง ส่วนรางวัลที่สองค่ะก็คือ Blackpink นะคะ ได้รับรางวัลค่ะ Group of the Year นั่นเอง เก่งมากจริงๆนะคะ Blackpink in your area ค่ะ ไปในทุกพื้นที่ คราวนี้ก็ไปกวาดรางวัลที่โปแลนด์มาได้แล้วอีกด้วยแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆเนาะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า